ตัวนี้นะครับเป็น แม่ฟ้าใสนะครับของ พี่เต้ยนะครับต้องตาควายงามนะครับ ที่อำเภอ บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ตัวอย่างที่เราอยากให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ เป็นควายที่ถูกพัฒนามาแล้วอย่างดีเยี่ยมนะครับอันนี้คือช่วงท้ายของเขานะครับ ช่วงท้าย กล้ามเนื้อลึกดีมากนะครับ ดูที่ช่วงข้อขานะครับ ไหลลงมายาวเลยนะครับ นี่คือช่วงท้ายนะครับ ควายที่สวยมากหน้าสวย ทางเขาดีนะครับ แม่พันธุ์ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้ ได้ดูได้ชมกันนะครับ หน้าคมปากใหญ่นะฮะ อกเต็มสวยนะครับ ตัวนี้เข้ากับ มังกรฟ้านะครับของพิวิทย์ควายนาคาเฟ่นะฮะ